สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องของการ renovate บ้านนะครับ คนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย เป็นคนเดียวกับที่ไป renovate บ้านจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ อ่า แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่งแล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วกด subscribe ให้ช่องตงฉิน อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า อ่า ทางบริษัทผมเนี่ยได้รับโปรเจกต์มาโปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งเป็นการ renovate บ้านเก่าแถบตะวันตกของประเทศไทย อ่า ต้องเกริ่นก่อนว่าบ้านเก่าบ้านเนี่ยเป็น เป็นบ้านที่มีอายุมากพอสมควรนะครับ คือตัวเจ้าของเนี่ยได้ไปซื้อมาต่อจาก อ่า คนเฒ่าคนแก่แถวๆนั้น แล้วก็มีแผนว่าจะทำบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านพักตากอากาศของเขาเอง ก็เลยติดต่อมาทางบริษัทผม แต่เขามีโจทย์โจทย์หนึ่งครับ เขาต้องการที่จะคง material หรือคงวัสดุเดิมของบ้านหลังนี้เอาไว้ แล้วเอามาประกอบกับการขึ้นโครงใหม่สร้างบ้านหลังใหม่อะไรประมาณนี้ คือบ้านตัวบ้านเนี่ยเป็นตัวบ้านไม้ แต่เขาอยากได้บ้านปูน อยากให้มีความโมเดิร์นผสมกับกลิ่นอายของบ้านหลังเก่าด้วย อ่ะ แล้วทีนี้ผมด้วยความเป็นโฟร์แมนของบริษัทเนี่ย ผมก็ต้องไป ไป survey site ก่อสร้างก่อนเข้าใจไหม อ่า ก่อนที่จะขึ้นแบบขึ้นอะไรเนี่ย เราต้อง คือด้วย ด้วยโจทย์ที่ลูกค้าให้มาว่าต้องมี material ต้องมีวัสดุเดิมจากบ้านหลังเดิมเนี่ย เข้ามาผสมผสานกับตัวบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะสร้างเนี่ย ผมก็ต้องไปดูก่อนว่า เอ้ย ตัวบ้านเนี่ยมีวัสดุอะไรที่จะใช้ได้บ้าง หรือว่าวัสดุอะไรที่มันผุเกินไปที่จะเอามาสร้างรวมกับบ้านหลังใหม่ เราก็ต้องคำนวณอะไรพวกนี้ให้ ให้มันดีนะครับ แล้วก็ถึงจะออกแบบขึ้นแบบแล้วไป ไปเสนอลูกค้าได้ ผมก็ขับรถไปครับจากกรุงเทพไปถึงไซต์ก่อ อ่า ไปถึงไซต์งานเนี่ย ใช้เวลาประมาณไม่กี่ชั่วโมงครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ถึงไซต์งานแล้ว ผมก็ไปดูตัวบ้านครับ อ่ะ ตัวบ้านก็เป็นไม้ เป็นบ้านไม้ยกพื้นนะครับ อ่า เก่าๆเลย แต่สภาพไม่โทรมมาก คือสภาพของไม้ที่ใช้สร้างบ้านเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ คือตอนแรกผมมีความกังวลว่า เฮ้ย ไม้มันจะผุไปหรือเปล่า ไม้มันจะเก่าเกินไปหรือเปล่า แต่พอไปดูจริงๆแล้ว เออ มัน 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 มันเยี่ยมยอดมาก คือจากที่แค่เอาไม้ จากที่ตอนแรกเราคิดว่าแค่เอาไม้ไปแปะแปะแปะ หรือว่าเอาไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ย เราคิดไปเลยว่าเราสามารถใช้ไม้ของตัวบ้านหลังเนี้ยเป็นกำแพงบ้านชั้นในได้ คือเป็น เป็นกำแพงกั้นห้องอะไรพวกนี้ได้ อ่ะ เรา เราก็ได้ไอเดียแล้ว แล้วเราก็รีบกลับมาที่กรุงเทพ เราก็เขียนแบบ พอเขียนแบบเสร็จเราไปเสนอลูกค้า ลูกค้าโอเค โอเคมากๆเลย แล้วก็ตกลงเซ็นสัญญาว่าจ้างกัน ซึ่งหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จ มัดจำเสร็จอะไรเนี่ย ผมก็ต้องพาทีมของผมไป ไปที่ไซต์ก่อสร้างนะครับ ก็คือมีทั้งรถผสมปูน มีอะไรเอ่ยต่างๆนานาที่ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะสร้างบ้านใหม่ อ่ะเราก็ต้องเอาแบบไปยื่นกับเขตเขตเซ็น อนุมัติอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มงานได้ทีมงานผมก็จะมีห้าคนจากทีมงานของตอนที่แล้วแล้วก็เพิ่มมาอีกห้าคนเจ็ดคนจะเป็นช่างมือเก่งเป็นแบบ ที่อยู่กับอ่าบริษัทผมมานานแล้วแล้วก็อีกสามคนเป็นบรรดาหลานๆของช่างที่อยู่ในทีมครับก็มารับจ็อบพิเศษช่วงปิดเทอมในการ อ่าก่อสร้างบ้านหลังนี้พอไปถึงไซต์งาน ผมก็สั่งให้ช่างทุกคนนะครับไป รื้อบ้านคือปกติการจะรื้อโครงสร้างบ้านหลังเดิมทิ้งเนี่ย เราเราก็เราก็แค่ทุบเข้าใจไหมเอาลูกตุ้มเอารถลูกตุ้มมาทุบบ้านให้มันถล่มลงมาแต่ด้วยความที่เราต้องการเอาวัสดุเดิมมาใช้ในบ้านหลังใหม่เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆแงะทีละแผ่นเว้ย ซึ่งช่างมือเก๋าของผมเนี่ยเจ็ดคนไปดูสภาพไม้แล้วก็บอกว่า อ่าคงปล่อยงานงานเนี้ยไปให้ช่างมือใหม่อีกสามคนไม่ได้เพราะว่า ไอ้ไม้ที่ทำตัวบ้านหลังเนี้ย เสือกเป็นไม้สักทอง เออ เผื่อใครไม่รู้ว่าไม้สักทองคืออะไรไม้สักทองคือไม้ที่ตอนเนี้ย อ่าเป็นไม้หายากและมีราคาแพงมากๆแล้วถือว่าเป็นไม้สงวนห้ามตัด ไม่ว่า ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็คือห้ามตัดเด็ดขาดเป็นไม้สงวนตัดคือติดคุกนะครับผมช่างก็เลยมีความเสียดายที่ว่าเอ้ยถ้าให้ช่างมือใหม่มาทำอ่ะ ไอ้คุณภาพไม้มันจะเจ๊งอ่ะ ก็เริ่มงานกันไปครับอ่า จน เรารื้อตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วพอรื้อตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีการตอกเสาเข็มเทปูนวางโครงสร้างใหม่ให้ตัวบ้านใช่ไหมครับก่อนที่จะ ก่อผนังก่อนที่จะเทพื้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องอ่าวางเสาเข็มให้เรียบร้อย ขั้นตอนการทำงานก็เป็นปกติไปเรื่อยๆครับจนมีอยู่ช่วงหนึ่งผมสังเกตว่า ไอ้เด็กใหม่สามคนเนี่ยมันเริ่มมีอาการแปลกๆเวลาเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย เวลาทำงานอ่ะ มันมักจะไม่อยู่คนเดียวเว้ยคือด้วยความที่ตัวบ้านค่อนข้างใหญ่ อ่าลูกค้าต้องการพื้นที่ใช้สอย อ่าประมาณ สามร้อยตารางเมตร ก็คือใหญ่เหมือนกันแหละสามร้อยตามะ สามร้อยตารางเมตรมันตกแบบ เกือบเกือบหนึ่งส่วนสี่ไร่อ่ะ เออ นั่นคือแค่ชั้นหนึ่งแล้วมีชั้นสองอีกก็คือพื้นที่รวมของตัวบ้านเนี่ยประมาณหกร้อยตารางเมตรแต่ไอ้ช่างหนุ่มเนี่ย ไอ้พวกช่างหนุ่มๆสามคนเนี่ยมันจะ เกาะกลุ่มกันสามคนแล้วทำงาน อยู่โซนเดียวกันเว้ย เออ ซึ่งซึ่งซึ่งมันผิดวิสัยเว้ยคือปกติถ้าช่างไม่ได้ผสมปูนหรือว่าต้องมาช่วยงานต้องมาช่วยงานที่มันต้องใช้ อ่า กำลังคนเกิน เกินหนึ่งคนเนี่ย ช่างเขาก็จะกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะทำงานให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่เนี่ยคืองานของคนคนเดียวอ่ะ แม่งเสือกมารวมกันสามคนแล้วทำตรงนั้นเว้ย แต่เออด้วยความที่เรามองภาพรวมแล้วว่าตัวงานเนี่ยคงเสร็จทันเวลา เราเลยไม่ได้ไปดุ ไม่ได้ ไม่ได้ไปว่าอะไรมัน มันจะเกาะ มันจะเกาะกลุ่มกันแล้วทำงาน แต่งานเสร็จทันเวลาเราก็โอเค เข้าใจปะ เออ เราก็ปล่อยมันไป เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ เป็นเดือนเป็นอาทิตย์แล้ว อ่า อยู่ดีๆครับ หนึ่งในสามคนนั้นก็มาหาผมแล้วก็บอกว่า เขาขอลาออก เขาไม่ เขาทำต่อไม่ไหวแล้วอะไรแล้ว ซึ่งไอตอนที่เขามาคุยกับผมเนี่ย ผมเห็นว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยปากมันซีดมากเลยเว้ย แล้วหน้าตาทรุดโทรมแบบสุดๆ เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมานานแล้วอะ ไอในใจผมก็คิดว่า เอ้ย มันเล่นยาหรือเปล่าวะ เรา เราก็ไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นใน ใน ใน ในไซต์งานของเราเข้าใจป่ะ คือมัน มันจะเสียชื่อของบริษัทมัน แล้วมันก็จะทำให้งานเสร็จช้าลงด้วย เราก็เลย เออ เออ ไป ไป มึงกลับเลย อ่ะ แล้วผมก็บอกว่า เอ้ย เงินยังไม่ได้นะ มึงต้องรอถึงสิ้นเดือน มึงถึงจะได้เงิน มันก็ไม่อิดออดอะไรเลยเว้ย มันก็รีบกลับไป ทิ้งให้อีกสองคนนะอยู่ต่อ อ่ะ พอวันต่อมา ไอ้อีกคนนึงครับ อีกคนนึงมันก็มาหาผมอีกแล้วเว้ย บอกว่ามันทำงานไม่ไหวแล้ว มันขอกลับ แล้วสภาพร่างกาย สภาพภายนอกของมันน่ะ เหมือนกับไอ้คนแรกเลยเว้ย อ่ะ ทีเนี้ยผมเริ่มมั่นใจแล้วว่า ไอ้เหี้ยมันต้องมีการเล่นยาเกิดขึ้นในไซต์ก่อสร้างผมแน่นอนละ ผมก็เค้นถามมันเลยว่า มึงเล่นยาไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ ใช่แบบที่เราคิดหรือเปล่า แต่เด็กมันก็ปฏิเสธครับ อ่ะ ผมก็คิดแล้วว่า เอ้ย มึงปฏิเสธเนี่ย ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะ ถึงจะหาต้นตอต่อไป ถึงจะถามต่อไปมันก็ไม่ได้ความ ก็ปล่อยมันไปเสียเวลาการทำงาน แล้วก็อีกวันหนึ่งครับ อีกวันหนึ่งหลังจากนั้นเลย ไอ้คนที่สามก็มาหาผมด้วยสภาพเดียวกัน แล้วมาขอลาออก อ่ะ จริงๆตอนเนี้ยผม ผมมั่นใจใน ในใจแล้วว่า แม่งต้องเล่นยากันแน่นอนเว้ย ไอ้สามคนนี้มันต้องเล่นยากัน กันแล้วแบบหลอนน่ะ สักอย่างหนึ่ง แล้วด้วย ด้วยแวดล้อมอ่ะ มัน มันค่อนข้างแบบเปลี่ยว ค่อนข้างสันโดษ มันก็คงแบบหลอนยาอะไรไปเอง เราก็ไม่ถามอะไรมาก แล้วแบบ อ่ะ มึงจะกลับก็กลับ แต่ไอ้ ไอ้คนที่สามเนี่ย มันขอคุยกับผมต่อเว้ย คือแปลกมาก ไอ้สองคนแรกคือแบบบอกให้ไปปุ๊บแม่งไปเลย แต่คนที่สามอ่ะ มันขอคุยกับผมต่อ อ่ะ มึงอยากคุยอะไรกู มึงก็พูดมาเลย มันก็บอกว่า นายครับ คือมันอ่ะ อยากทำงานกับผมต่อ มันอยากทำงานกับไซต์ก่อส มัน มันอยากทำงานกับพวกผมต่อ แต่ที่มันต้องกลับไปเนี่ย เพราะมันเจออะไรแปลกๆ แล้วแบบมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาเป็นอาทิตย์แล้ว มัน มัน มันจึงต้องขอลา อ่ะผมก็เกิดความเอะใจไปว่า เอ้ย สรุปพวกมึงไม่ได้เล่นยาจริงๆใช่ไหม นี่กูคิดมาตลอดเลยเนี่ยว่าสามวันเนี่ยพวกมึงเล่นยากันแล้วแบบหลอนยาจน จน ไม่เป็นอันการทำงานทำงานแล้วก็หลอนกันไปเองจนมาขอลาออก มันก็รีบบอกเลยนะไม่ไม่ไม่ครับนายไม่ไม่ครับนาย อย่าอย่าอย่าคิดว่าพวกอย่าคิดว่าพวกมันเป็นคนอย่างนั้นแล้วมันก็เล่าให้ผมฟังว่า ตั้งแต่ มาอยู่ที่เนี่ยคือ พวกมันก็เป็นเด็กหนุ่มเว้ยคือเข้าใจป่ะ ความเป็นวัยรุ่นความคึกคะนองมันก็มันมันมันมีเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แล้ว ไอ้วัยไอ้คำว่าวัยรุ่นเนี่ยมันตามมาด้วยอ่ากามตัณหามันมันต้องการมีเพศสัมพันธ์แล้วพวกมันก็มันมันมันชอบผู้หญิงมันต้องการมีอะไรกับผู้หญิง แล้วด้วยความตัวจังหวัดจังหวัดเนี้ยมัน มันไม่ได้รู้จักใครมันไม่ไม่ได้รู้จักว่าต้องไปที่ไหนถึงจะมี สาวบริการให้มันไประบายอารมณ์ มันก็ อึดอัดมันก็เลยแบบอ่ะหนทางเดียวที่มันจะลืมความอึดอัดนี้ได้คือการกินเหล้าพวกมันก็ตั้งวงกินเหล้ากับพวกบรรดาน้าน้าน้าลุงลุงของมันเองก็คือ อ่าคนงานสิบคนก็มากินเหล้ากันแต่ไอ้สามคนเนี่ยจะกินหนักเป็นพิเศษเพราะว่าแม่ง อยากเมาแล้วหลับไปเลยคือมันไม่อยากอัดอั้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนั้นมันก็บอกว่ามันก็นั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วลุงอ่าพวกบรรดาลุงลุงอีกเจ็ดคนเนี่ยก็ขอไปพักผ่อนก่อนเพราะ วันรุ่งขึ้นก็ต้องทำงานแต่พวกมันก็ ยังมีอารมณ์อยู่มันก็เลยเอ้ยนั่งกินเหล้าต่อแล้วกันในขณะที่พวกมันนั่งกินเหล้าต่อเนี่ยมันบอกว่ามันเห็นผู้หญิงคนนึงครับเดินผ่านหน้าไซต์ก่อสร้างไป ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วยความที่แบบกลัดมันแล้วแบบ สุดๆแล้วอะมันก็เลยแบบแซวๆแบบหยอดๆไปเผื่อสาวเจ้าจะเล่นด้วยจะได้แบบเอ้ยเผื่อฟลุกอะไรประมาณนี้ มันก็แซวไปนะครับแต่ตัวผู้หญิงเองก็ดูเหมือนว่า ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรก็เดินผ่านไซต์ก่อสร้างไปอะไรอย่างนี้ก็คงเป็นด้วยความกลัวที่พวกมันแบบเป็นชายฉกรรจ์สามคนไปแซวเขาอะเออมันก็ต้องคนมันก็ต้องกลัวเข้าใจป่ะ อ่ะมันก็บอกว่าวันแรกมันก็ผ่านไปแบบนี้วันที่สองวันที่สามก็กินเหล้าทุกวันครับมันก็กินเหล้าทุกวันแต่ มันก็กินใน limit ที่ว่ามันไม่ทำให้เสียงาน แต่ทุกวันที่มันกินเหล้าเนี่ยทุกครั้งเลยที่พวกลุงลุงอาอามันกลับไปนอนกันแล้วเนี่ยมันจะเห็นผู้หญิงคนนี้ครับเดินผ่านไซต์ทุกๆครั้ง จนพวกมันสามคนมีความคิดที่ว่า เอ้ย เรานั่งตะโกนแซวเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่กล้าเข้ามาหาหรือเปล่า เดี๋ยวครั้งหน้าเห็นผู้หญิงคนเนี้ย มันจะเดินเข้าไปหาเลย มันสามคนก็นั่งกินเหล้าครับวันต่อมา แล้วก็เหมือนเดิมหลังจากที่ลุงลุงอาอาของมันเนี่ยกลับไปนอนกันแล้ว มันก็เห็นผู้หญิงคนนี้ครับเดินผ่านไซต์ก่อสร้างมา ไม่รีรอครับ พวกมันสามคนเดินไปหาเขาเลย แต่พอใกล้จะถึงตัวผู้หญิงเนี่ย กลับเห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ยห่างออกไปเรื่อยๆเว้ย ไม่ว่าพวกมันจะวิ่งจะเดินเร็วขึ้นตามขึ้นมากแค่ไหนก็ตามอ่ะ มันก็เหมือนแบบจะวิ่งจะเดินไม่ทันผู้หญิงคนนี้เว้ย จนแบบมีคนหนึ่งบอกมาว่า เอ้ย หรือว่าเขาอาจจะเป็นผีวะ พวกมันสามคนก็กลับมานั่งคุยกันที่วงเล่าต่อ เออ ไอประเด็นที่คิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผีหรือเปล่าเนี่ย ก็ถูกยกขึ้นมาคุยกันในวงในวงเล่าครับ ก็สรุปก็คือ เออ อาจจะเป็นผีหรืออาจจะแบบพวกมันเมาไม่มีสติก็ได้อะไรประมาณนี้ มันเลยวิ่งตามผู้หญิงคนนั้นไม่ทัน อ่ะ แต่ก็พวกมันก็พูดกันว่า อ่ะ ผีก็ผีวะ ผีสวยขนาดเนี้ย กูก็เอา เจอครั้งหน้ากูจะฉุดทำเมียเลย แล้วคืนนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยการที่คุยเล่นกันประมาณนี้ ซึ่งแม่งเป็นเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเลยเว้ย เออ ผมก็ดุมันไปทีหนึ่ง แล้วมันก็เล่าต่อว่า หลังจากวันนั้นน่ะ ทุกๆครั้งที่มันตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วมันทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย มันมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างๆหูว่า มึงบอกว่าจะเอากูทำเมียใช่ไหม อ่า ทุกครั้งที่อยู่ตัวคนเดียว หรือว่ากำลังทำงานอยู่ มันจะได้ยินผู้หญิงบอกว่า มึงบอกว่าจะเอากูทำเมียใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพวกมันก็เริ่มหลอนแล้ว มันก็เริ่มเข้ามาแบบคุยกันว่าแบบ เอ้ย มึงได้ยินหรือเปล่า มึงได้ยินหรือเปล่า เป็นผลสรุปว่าไอ้สามคนเนี้ยได้ยินเหมือนกันหมดว่ามีผู้หญิงมาพูดข้างๆหู แล้วก็พูดคำเดียวกันว่า มึงจะเอากูไปทำเมียใช่ไหม เออ หลังจากที่พวกมันคุยกันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไปเข้าแก็บกับที่ผมเห็นว่า ไอ้สามคนเนี่ย แม่งอยู่ทำงานตัวติดกัน เออ ตลอดเวลาเลย ผมก็แบบ อ่ะ แล้วหลังจากที่มึงอยู่ด้วยกันสามคนน่ะ มึงก็ยังเจออีกเหรอวะ มันก็บอกว่าใช่ครับนาย แต่หลังจากที่พวกมันรวมกันสามคนแล้วเนี่ย แม่งเจอหนักกว่านั้นเว้ย คือมันมันเล่าให้ฟังว่า ตอนที่พวกมันกำลังทำงานอยู่เนี่ย บางทีไอ้หนึ่งก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงเกาะหลังไอ้สอง หรือว่าไอ้สองจะเห็นมีผู้หญิงเดินตามไอ้สาม มันก็จะเห็นอย่างเงี้ย และทุกคนก็แบบเล่าตรงกันว่าผู้หญิงคนนี้มีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันเหมือนกับผู้หญิงที่เดินผ่านวงเล่ามันทุกๆครั้งที่พวกมันอยู่กันสามคน อ่ะ แต่การเห็นผู้หญิงไม่อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย พวกมันก็ยังพอทนได้ เพราะว่ามันยังอยู่กันสามคน แต่อาการมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ คือ จากที่แบบมามาปรากฏกายให้เห็น จากที่มากระซิบข้างๆหู ว่าไหนพวกมึงจะเอา ไหนว่ามึงจะเอากูไปทำเมียใช่ไหม กลับกลายมาเป็นว่าตอนกลางคืน พวกมันนอนแล้วฝันว่าผู้หญิงคนเนี้ยมาข่มขืนมันเว้ย แล้วทุกครั้งที่มันนอนน่ะ แล้วตื่นขึ้นมากางเกงมันก็จะเลอะน้ำกามเว้ย เออ มันก็จะเลอะทุกทุกเช้าที่มันตื่นมา มันจะเห็นวงเป็นวงตรงกางเกงว่า มันเสร็จ เออ แล้วปกติคนนอนหลับอะครับ ตื่นขึ้นมามันก็จะแบบรู้สึกงัวเงีย แต่ก็ยังมีแรงมีอะไรทำงานต่อใช่ไหม แต่พวกมันรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้นอนเลยเว้ย คือเหมือนทั้งคืนอะโดนผู้หญิงคนเนี้ยข่มขืนทั้งคืนแล้วแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งสามคนเลย แล้วเรื่องก็ผ่านไปผ่านไปจนมาถึงคืนคืนหนึ่งครับ มันบอกว่าพวกมันยังไม่ทันได้นอนกันเลย กำลังจะเข้านอนกัน ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สาม คือไอ้สามคนเนี้ย ไอ้หนึ่งก็คือคนออกคนแรก ไอ้สองคือคนออกที่สอง ไอ้สามเนี่ยคือคนที่เล่าให้ผมฟังนะ มันบอกว่ามันเห็นไอ้หนึ่ง มันกับไอ้สองอ่ะ เห็นไอ้หนึ่งเดินลุกออกจากมุ้งของมัน แล้วเดินไปที่ไซต์ก่อสร้างเว้ย แล้วเดินไปด้วยสภาพที่แบบว่าแก้ผ้า เออ มันก็แบบตกใจอ่ะ แต่ไม่กล้าทัก เพราะว่ามันกลัวว่าไอ้หนึ่งเนี่ยโดนไอ้ผีผู้หญิงคนนี้อ่ะชักจูงชักชวนไปทำอะไรหรือเปล่า มันก็เดินตามไอ้หนึ่งไปเยอะ ไปเงียบๆครับ คือไม่กล้าเอ่ยปาก เพราะว่าถ้ามันเอ่ยปากมันกลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะมาเล็งตัวพวกมันเอง มันก็เห็นไอ้หนึ่งเดินแก้ผ้าไปที่ไซต์ ไซต์งานครับ แล้วก็ไปนอนกอดกองไม้อะ ไอ้ไม้สักทองที่เราเลาะออกมาจากบ้านเก่าอะ เห็นมันไปนอนกอดกองไม้แล้วแบบ อึ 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 อยู่อย่างเงี้ย กับกองไม้อะ ไอ้สองคนนี้เห็นแล้วแบบ ตาถลนเลยเว้ย คือ อื้อหือ เอากับกองไม้ เข้ แล้วก็หลังจากที่พวกมันเห็นอย่างนั้นนะ พวกมันสองคนก็รีบวิ่งกลับไปที่นอนของมันเว้ย แล้วก็คลุมโปง แล้วก็คลุมโปง จนถึงเช้าอ่ะ พอตื่นมาตอนเช้าก็เห็นไอ้สะ ไอ้หนึ่งอ่ะนอนแก้ผ้าอยู่ใกล้ๆพวกมันเว้ย แบบนอนตาค้างอ่ะ ขอบตาดำปิ๊ดคือหน้าตาซีดเซียวเลยเว้ย พวกมันก็ไปปลุกไอ้หนึ่ง เขย่าเขย่าเขย่าตัวจนแบบไอ้หนึ่งตื่น พอไอ้หนึ่งตื่นขึ้นมาปุ๊บมันรีบเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของไม่คุยกับใครเลยครับ แล้ววิ่งมาลาออกกับผม พอมาคืนที่สอง ทีไอ้คืนเนี้ย ไอ้สองกับไอ้สามเนี่ย ตกลงกันแล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวพวกมันอะ จะนอนมุ้งเดียวกัน แล้วก็ตกลงกันว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งเห็นอีกคนนึงลุกไปแบบไอ้หนึ่งอะ ให้รีบจับกดตัวไว้ที่เตียง อ่ะ พอมาคืนที่สองปุ๊บ พวกมันก็ ไปนอนในมุ้งเดียวกันเว้ย แล้ว ไอ้สองบอกว่า ไอ้ ไอ้สามบอกว่าคืนนั้นน่ะ ไอ้สองมาเล่าให้ผมฟังว่า มันเห็นผม ลุกขึ้นเว้ย เหมือนไอ้หนึ่ง คือไอ้สองเห็นไอ้สามลุกขึ้นเหมือนไอ้หนึ่ง กำลังจะเดินไปที่ กำลังจะเดินไปที่ไซต์ ไซต์งานเมื่อวาน ไอ้สองก็จับไอ้สามกดลงที่เตียงครับ แล้วแบบพยายามปลุกไอ้สาม นี่คือไอ้สามเล่าให้ผมฟังนะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ ไอ้สองก็บอก แล้วไอ้สองก็เล่าต่อว่า หลังจากที่มันกดไอ้สามอ่ะไว้ที่เตียง แล้วมันก็ภาพตัดไปเลยเว้ย แล้วมารู้ตัวอีกทีคือไอ้สามตื่นมาตอนเช้าเห็นไอ้สองนอนแก้ผ้าอยู่ข้างๆตัวมัน มันก็ปลุกไอ้สองเว้ย ปลุก ปลุก ปลุกไอ้สองให้ตื่น ไอ้สองก็ตื่นขึ้นมาแล้วแบบ เห็นไอ้สามปุ๊บ มันก็รีบบอกไอ้สามแล้ว มันก็รีบเล่าให้ไอ้สามฟังเลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แต่ไอ้สามอ่ะเห็นสภาพไอ้สอง แล้วเอากระจกให้ไอ้สองดู คือสภาพไอ้สองอ่ะ เหมือนกับไอ้หนึ่งวันแรกที่แบบมันไปเอากับกองไม้ มีเศษ มีเศษไม้แบบอยู่ใกล้ๆเป้ามันเว้ย เออ ไอ้สองก็แบบ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ แม่งก็รีบลุกมาหาผมแล้วก็ลาออก จนมาถึงวันนี้ เช้ามืดของวันนี้ ไอ้สามตื่นนอนขึ้นมา ในใจก็ ก็คิดว่า เอ้ย กูรอดละ เขาคงไม่ทำอะไรกูละ แต่พอเปิดผ้าห่มออกมา มันเห็นว่ามีแผ่นไม้แผ่นหนึ่งครับ วางทับตัวมันอยู่ แล้วสภาพของมันก็คือแก้ผ้าแล้วแบบ ตรงเนี้ยเปลอะ น้ำ น้ำกามอะ เต็มไปหมดเลย มันก็ รีบเก็บข้าวของแล้วมาหาผม แล้วก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ อ่ะ ผมก็เห็นใจอ่ะ ก็เออ อ่ะ มึงกลับบ้านเถอะ เออ แล้วทีละ ทีหลังอ่ะ ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย มึงระวังปากมึงไว้ดีๆนะ อ่ะ มันก็โอเค ยกมือไหว้ผมแล้วก็ไปลาตาบรรดาลุง แล้วก็ไปลาบรรดาลุงๆ แล้วก็กลับบ้านไป อ่ะ หลังจากนั้นผมก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ แต่บางครั้งบางคราวผมก็จะสังเกตเห็นแบบหลังผู้หญิงไวๆหายเข้าไปในตัวบ้านเป็นครั้งคราวไป ทุกครั้งที่ผมเห็นผมก็จะยก ยกมือไหว้แล้วแบบขอให้ปกป้องคุ้มครองไซต์งานนี้ต่อไปให้มันเสร็จสรรพรอดฝั่งเนาะ อ่ะ เรื่องก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องอะไรจะแนะนำให้ผมไปอ่านแล้วมาเล่าให้ในสไตล์ของผมเนี่ย เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉิน พร้อมมากดปุ่มกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ